โอเคนะครับ แล้วก็ในเช้าวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันต้นเดือนเนาะวันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็เรามาเรียนรู้กันนะครับ ว่าจริงๆทุกๆต้นเดือนเนี่ย เราควรจะทำอะไรบ้างกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกๆเดือนเลยนะครับ ตลอดทุกๆเดือนที่ทำให้ เราเนี่ยยัง on track เรายังโฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกๆวันนี้อยู่นะครับ ก็อันนี้เชิญชวนนะครับ ถือว่าเป็นการเชิญชวนแล้วกัน ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ อาจจะใช้เดือนนี้นะครับ วันที่หนึ่งเดือนนี้วันแรกเนี่ยครับ เป็นวันเริ่มต้นดีๆ เช้าวันใหม่ เดือนใหม่นะครับ เพื่อจะได้สร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยสร้างผลลัพธ์แล้วก็ประสบความสำเร็จ ได้ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เทคนิคที่ผมจะมาแบ่งปันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเพิ่งคิดได้เมื่อวานนี้เลยนะ ชื่อเทคนิคเนี้ยนะครับ <laughs> จริงๆมันทำทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ แค่เอามารวบรวมคำแล้วก็สรุปเป็นเทคนิคออกมาเนาะ ทู อาร์ พี จี นะครับ อาร์ พี จี เนี่ยถ้าเป็น ชื่อ อาร์ พี จี คนจะรู้รู้จักว่ามันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งเนาะ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ทู อาร์ พี จี หรือว่า สอง อาร์ พี จี เทคนิคนะครับ เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้นะครับ ลองเอาไปทำกันดูในทุกๆต้นเดือน ว่าทุกๆต้นเดือนแบบเนี้ยนะครับ เราควรจะทำอะไรบ้าง อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับ R ตัวแรกเนาะ ทู อาร์ พี จี ก็คือมี R สองตัวนะครับ R ตัวแรกก็คือ Record นะครับ ในการบันทึกผลงานนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่จะพัฒนาได้ มันจะต้องมีตัววัดผล นะครับ วันนี้ถ้าเราไม่เคยบันทึกอะไรเลยเนี่ย มันจะวัดผลอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เราต้องบันทึกผลก่อน แล้วเราจะบันทึกอะไรบ้างล่ะ ในวันต้นเดือนแบบนี้นะครับ อ่ะ เราลองมาดูกัน อันแรกเลยที่เราจะต้องบันทึกนะครับ บันทึกประวัติลูกค้าครับนะครับ ทุกๆธุรกิจ ต้องมีรายชื่อลูกค้า ต้องมีฐานฐานรายชื่อลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อลองไปถามธุรกิจอะไรก็ได้นะครับ ต้องมีแน่นอน วันนี้เราเข้ามาทำนูสกิน ในฐานะเราเป็นเจ้าของธุรกิจนูสกินเนี่ย เรามีฐานฐานข้อมูลลูกค้าแล้วหรือยัง นะครับ ผมมั่นใจครับ ทุกธุรกิจ ต้องเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ วิธีเก็บทำยังไงนะครับ ต้องเกิดจากการจดก่อนนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกวันนี้อาจจะเป็น ฤกษ์ฤกษ์งามยามดีเนาะ เดือนที่ผ่านมาหรือตลอดที่ผ่านมาเราไม่เคยจดเลยนะครับ ลองใช้วันนี้เนาะลองนั่งนึกดูก็ได้ เอ๊ะ ใครบ้างซื้อสินค้าตัวไหนเราไปบ้างนะครับ อันนี้คือการลงบันทึกลูกค้านะว่าลูกค้าคนไหน ซื้อสินค้าไปใช้เมื่อไหร่นะครับ ถามว่ามันสำคัญยังไงว่าซื้ออะไรไปใช้แล้วก็เมื่อไหร่เนี่ย เพราะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นตัวการ follow up ได้ครับ เพราะสินค้ามันมีรอบของมันเนาะ สินค้า Nu Skin มันเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ฉะนั้น เราจดไว้เนี่ยเราก็จะประเมินได้ว่า เอ๊ะ ถึงเวลานี้มันน่าจะหมดนะ เราจะได้ follow up ได้ นึกออกไหมครับ สิ่งสำคัญคือใครใช้สินค้าอะไร ใช้ไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องจดบันทึก อันแรกในทุกๆเดือนเนาะ ต้องสรุปว่าเดือนที่ผ่านมามีลูกค้าเพิ่มไหมนะครับ ลูกค้าเดิมซื้ออะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คืออันแรกที่ต้อง record หรือว่าบันทึกนะครับ อันที่สองครับ บันทึกผลการทำงานของตัวเราเองครับ ที่เรียกว่า cap sheet นะครับ หลายๆคนนะฮะจะเคยได้ยิน ถ้าใครไม่เคยได้ยินเนาะก็เรียนรู้ไปด้วยกันวันนี้นะครับ ซี เอ พี พี เราเรียกว่า cap sheet นะครับ C ตัวแรกย่อมาจาก contact ตัวนี้จะเป็นตัวบอกได้ว่าในเดือนที่แล้วเนี่ย เรามีการติดต่อผู้มุ่งหวังไปทั้งหมดกี่ครั้ง ไปทั้งหมดกี่คนนะครับ A หลังจากติดต่อไปแล้วเนี่ย appointment ทำนัดได้กี่คนนะครับ P present มีการได้นำเสนอ ไปกี่คนนะครับ แล้วก็ P ตัวสุดท้ายคือ product sold การปิดการขายได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขนี้มันจะออกมาเป็นตัวเลขสี่หลัก นะครับ ซี เอ พี พี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขสี่หลักเนาะ C ก็เป็นตัวเลขหนึ่ง A ก็เป็นตัวเลขหนึ่ง P ก็เป็นตัวเลขหนึ่งแล้วก็ P ตัวสุดท้ายก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งจะเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ ไม่ใช่สี่หลักตัวเลขสี่ตัวนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยจะพัฒนาได้ต้องมี ตัวเลขการวัดผลทางสถิตินะครับ การจด cap sheet ก็เป็นสถิติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง อย่างตรงจุด ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ตัวเลข ซี เอ พี พี สมมุติในเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมมันออกมาเนาะอ่ะ สมมติมันออกมาเป็น ห้าสิบ สิบ ห้า ศูนย์ ห้าสิบ สิบ ห้า ศูนย์แปลว่าอะไรครับ ติดต่อคนไปห้าสิบ นัดได้สิบ present ได้ห้าปิดการขายไม่ได้เลย อ่าเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกได้นะครับว่าวันนี้เราควรจะพัฒนาเพิ่มเติมเรื่องอะไร นะครับ เราจะได้พัฒนาได้อย่างตรงจุด เนาะอันนี้เป็นตัวเลขถ้าไม่มีตัวเลขไม่มีข้อมูล เราจะพัฒนาอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราทำมากพอไหม ทำได้ดีพอไหมนะครับทำมากพอก็คือตัวตัว contact มากพอหรือเปล่านะครับเป็นตัวแรกเนาะ และทำได้ดีพอไหมเราก็ต้องมาดูตัวเลขอื่นๆนะ ว่าทำเยอะนัดได้เยอะหรือเปล่า นะครับ พอทำเยอะแล้วทำได้ดีไหมแปลว่าสคริปต์การพูดนัดหมายเรานัดหมายได้ถูกต้องไหมนะครับจำนวนนัดหมายมันควรจะได้เยอะสอดคล้องกับจำนวน contact ด้วย นึกออกไหมครับนะครับ present เยอะโอกาสปิดการขายมันก็ควรจะเยอะไปด้วยนะอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ก็คือเราทำได้ดีหรือยัง present ได้ดีหรือยังปิดการขายได้ดีหรือยังนะครับตัวเลขพวกนี้ไม่หลอกตัวเลขไม่เคยหลอกนะครับ ก็จะมีแต่คนเนี่ยชอบหลอกกันเองเนาะไม่จดตัวเลขก็คือหลอกตัวเองครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำงานผลงานเป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่มีตัวเลขพวกนี้ มาช่วยในการประเมินนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ R ตัวแรกนะครับของ ทู อาร์ พี จี ก็คือ Record นะครับในการบันทึกข้อมูลนะครับบันทึกอะไรบันทึกลูกค้าบันทึกผลการทำงานของตัวเองนะครับ R ตัวที่สองครับย่อมาจาก Review เนาะประเมินการทำงานของตัวเองแล้ว ครับคราวนี้ในแต่ละเดือนเราควรจะประเมินเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะเราลองมาดูกันเหมือนกันเนาะ สิ่งที่ผมทำแล้วก็ถามตัวเองทุกๆเดือนนะครับเราก็ สื่อสารให้ทีมงานทำด้วยทุกๆเดือนนะครับก็ลองให้คะแนนตัวเองอยู่ นะครับให้คะแนนตัวเองดูว่า เดือนที่ผ่านมาสมมติเต็มสิบเนี่ย perfect เลย รู้สึกว่าผลลัพธ์สุดยอดเต็มสิบ หนึ่งคือแย่มากนะครับสิบคือสุดยอดเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่จะพัฒนาต่อได้เราต้องรู้รู้สถานะก่อนรู้ปัจจุบันเราก่อน ว่าปัจจุบันเราเป็นยังไงเนาะการให้ตัวคะแนนตัวเองคือปัจจุบันแล้วนะครับตอนเนี้ย เราทำงานผลลัพธ์ได้ดีขนาดไหน นะครับหนึ่งถึงสิบลองให้คะแนนตัวเองดูนะครับว่าเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับเราให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน จากสิบคะแนนเต็มนะครับ แล้วก็ลองมาดูว่าเราทำอะไรได้ดีบ้าง นะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งเนาะลองลองนั่งคิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับ คนประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับผมบอกเลยคนประสบความสำเร็จทุกๆคนนะจัดเวลาในแต่ละวัน อยู่กับตัวเอง รีวิวตัวเองทุกๆวันนะครับเพื่อให้เขาพัฒนาได้อะไรที่รู้สึกว่าทำได้ดีแล้ว ก็ทำต่อไปนะครับอะไรที่ทำได้ดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับแล้วก็ประเมินต่อด้วยแล้วต้องทำอะไรเพิ่มล่ะ เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ของตัวเราเองเพิ่มขึ้นได้นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับตัว R ตัวแรกที่ Record นะครับในการบันทึก Cap Sheet เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกได้นะว่าเฮ้ย พอเราเทียบผลลัพธ์ ที่เราต้องการอ่ะเรามีแต้มเท่าไหร่ล่ะเดือนที่ผ่านมาเรามีแต้มเท่าไหร่แล้วลองดูเทียบกับว่าแล้วเราติดต่อคนได้เท่าไหร่เราได้นำเสนอคนเท่าไหร่ มันก็จะสอดคล้องกันครับเราจะได้ดูได้ว่าแล้วเราควรจะต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง เราอยากพัฒนาอะไรเพิ่มบ้าง นะครับเฮ้ยเดือนนี้เรายังเดือนที่แล้วเราอ่า present เรื่องสแกนเนอร์ได้แล้วนะแต่เรายัง present เรื่อง ที อาร์ เอ็น ที ไม่ได้อะเรามาฝึกเรื่องการ present ที อาร์ เอ็น ที ที่เพิ่มดีไหม แบบนี้นะครับเราต้องมาประเมินตัวเองด้วยว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มอยากจะพัฒนาในจุดไหนให้ดีขึ้นให้เพิ่มขึ้นบ้างนะครับแล้วก็อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เราคิดว่าจะหยุดทำอะไรบ้าง หลายๆ ครั้งนะครับ เราทำอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเราอะเราก็ควรจะประเมินด้วยว่า มันควรจะหยุดทำได้แล้วนะนะครับทำอันนี้เยอะเกินไปแล้ว ซึ่งไม่มีประโยชน์เลย ไถ Facebook นะครับ ดูหนังดูละครอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะหยุดทำไหม ที่มันจะไม่ทำให้เราถึงเป้าหมายได้นะครับ ก็ลองประเมินตัวเองดูนะครับ สี่ข้อนี้เนาะ อันนี้คือ R ตัวที่สองนะครับ อันต่อไปที่ผมทำในทุกๆเดือนนะ โปรโมชั่นนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง เดี๋ยวโปรโมชั่นบริษัทจะออกประมาณเก้าโมงเช้ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แปดเก้าโมงเช้าเนี่ยเนาะ เราก็ ดูโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับ ดูโปรโมชั่นในแต่ละเดือน แล้วก็มาดูซิว่า ลูกค้าที่เราเก็บไว้ บันทึกผลไว้ในลูกในฐานลูกค้าในข้อที่หนึ่งเนาะ R ตัวแรกเนี่ยนะครับ เรามีลูกค้าคนไหนที่ใช้สินค้าโปรโมชั่น ที่มีในเดือนนี้บ้าง ก็ส่งให้ลูกค้าเก่าก่อนเลยนะครับ การที่ลูกค้าคนนั้นเขาเคยใช้สินค้าอยู่แล้ว แล้วมันมีโปรโมชั่นตัวที่เขาใช้โอกาสจะซื้อซ้ำ ง่ายมากๆนะครับ เราก็สามารถเก็บออเดอร์ตั้งแต่ต้นเดือนได้แล้วอะนะครับ นี่คือความง่ายนะครับของ การทำงานอย่างเป็นระบบเนาะ เอาโปรโมชั่นมาดู มีฐานลูกค้าคะแนนข้อมูลฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญเราก็จะมีถ้าใครได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของการติดตามผลเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่ยังไม่ตัดสินใจ เราเคยไปนำเสนอสินค้าอะไรไปแล้วบ้างยังไม่ตัดสินใจอ่าโปรโมชั่นตัวที่เราเคยไปนำเสนอมาแล้ว เขายังไม่ตัดสินใจพอมีโปรโมชั่นก็อาจจะตัดสินใจซื้อได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของการดูข้อมูลโปรโมชั่นในทุกๆต้นเดือนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ตัว G นะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ทู อาร์ พี จี เนาะ G ก็คือตั้งเป้าหมายครับ ทุกๆต้นเดือนเราก็ควรจะมาตั้งเป้าหมายกันนะครับ แล้วคราวนี้เป้าหมายที่เราควรจะตั้งในแต่ละเดือนเนี่ย มันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูเทคนิคการตั้งก่อนละกันนะครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยเขาเรียกเทคนิค smart smart goal นะครับ หรือว่าเป้าหมายอย่างชาญฉลาด ซึ่งมันจะมีตัวย่อครับ S M A R T นะครับ S M A R T S คือ specific เฉพาะเจาะจงนะครับ เฉพาะเจาะจง ก็คืออ่า มีตัวเลขวัดผลได้อะเนี่ยคือเรียกเฉพาะเจาะจงเนาะ อ่าบอกอย่างเช่น บางคนตั้งเป้าว่าอยากได้รายได้เพิ่มขึ้น อันเนี้ยไม่เฉพาะเจาะจงแล้วนะครับ ต้องเจาะจงไปเลยเพิ่มเท่าไหร่ล่ะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น เพิ่ม สองหมื่น นะครับ อยากปรับตำแหน่ง อยากเป็นตำแหน่งอะไรล่ะ เฉพาะเจาะจงไปเลย เป็น อี บี พี เป็น อี บี ดี อะไรแบบนี้ นี่คือเฉพาะเจาะจง M measurable ครับ คือต้องวัดผลได้ การจะวัดผลได้มันก็ต้องมีตัวเลขบอก เนาะ ตั้งเป้ากี่คะแนนล่ะ จะสร้าง เอ แอล โอ ใหม่กี่ เอ แอล โอ ล่ะ จะมีกี่ แอล ไอ ล่ะ จะสร้างกี่ บี อาร์ ล่ะ เนี่ย มีตัวเลขนะ พอมีเป้าหมายเป็นตัวเลขปั๊บ ก็จะวัดผลได้นะครับ attainable ตัว A นะครับ ก็คือเป็นไปได้ไหม นะครับ ไม่เวอร์หรือเปล่า คือมันมันเป็นไปได้อะนะครับ attainable คือไปถึงได้นะครับ มันจะมีการจะไปถึงได้เนี่ยมันก็จะมีระยะเวลามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น สมมติเดือนนี้ใครก็ตามที่ยังไม่เป็นตำแหน่ง หรือยังไม่เริ่ม qualify อี บี ดี เลยเนาะ หรือว่า Blue Diamond เนี่ยนะครับ บอกว่าเดือนเนี้ยตั้งเป้าปิดเดือนหน้าเป็น อี บี ดี เลย แบบเนี้ยมันจะ attainable ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีเวลามาเกี่ยวข้อง เพราะการจะ qualify เป็นตำแหน่ง Blue Diamond หรือ อี บี ดี เนี่ย มันจะต้องอย่างน้อย สอง เดือนครับ เดือนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ attainable หมายความว่าเป็นจริงได้อะไปถึงได้นะครับ อ่า relevant เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เราอยากได้นะเปล่าในเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว รวมถึงมันเกี่ยวกับตัวเราที่เราอยากได้จริงๆไหม ไม่ต้องตั้งเป้าตามใครนะครับ ตั้งเป้าไม่ต้องเป็นแฟชั่นนะ เขามีรถหรูเราต้องมีรถหรูด้วย ซึ่งจริงเราไม่มี passion เรื่องรถ เรามีเขามีบ้านใหญ่เราอยากมีบ้านใหญ่ด้วย แต่จริงๆเราไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองประเมินตัวเองดูว่าเป้าหมายที่เราอยากได้อะมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า มันเป็นตัวเราจริงๆหรือเปล่านะครับ ที่ time base ก็คือมีกำหนดเสร็จ เป้าหมายที่ต้องมีกำหนดเสร็จชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้คือ smart goal นะครับ เป็นการตั้งเป้าหมายอย่างชาญฉลาด ก็เช่นกันนะครับ เอาไปปรับใช้กับทุกๆเรื่องได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะแล้วเราคราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะตั้งเป้าอะไรบ้างในแต่ละเดือนนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามตั้งทุกๆเดือนเหมือนกันนะ ลองตั้งดูนะครับ ตั้งเป้ากี่คะแนนครับเดือนนี้ จะทำ จี วี เท่าไหร่ ที่เราพูดกันทุกเช้า หมื่น จี วี หมื่น จี วี ถูกไหมครับ ก็ตั้งไปเลยนะครับ แต่นี้แล้วแต่นะ แล้วแต่คนนะครับว่าจะตั้งเท่าไหร่ ก็ตั้งนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ได้นะครับ สองครับ จะสร้างกี่ แอล ไอ ล่ะในเดือนนี้ จะทำ เอ แอล โอ เพิ่มกี่ เอ แอล โอ ครับ ตั้งเป้าอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เดือนนี้ อยากจะปรับตำแหน่งเป็นตำแหน่งอะไรครับ เดือนนี้นะครับ นี่คือคร่าวๆในการตั้งเป้าหมายนะครับ ที่สิ่งเหล่านี้ไอ้ห้าอันเนี้ยควรจะต้องมีนะครับ ควรจะต้องมีเนาะ หรืออาจจะตั้งเป็นรายอ่า product ย่อยๆก็ได้ จะปิด ที อาร์ เก้าสิบ กี่เซต จะปิดสปากี่เครื่อง ลูมิสปากี่เครื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับ ที่ต้องมีตัวเลขนะครับ ที่บอกต้องมีตัวเลขถึงจะวัดผลได้เนาะ เนี่ยกี่คะแนนวัดได้ถูกไหมครับ มีกี่ แอล โอ วัดได้ กี่ แอล ไอ วัดได้ ค่าคอมกี่บาท วัดผลได้ถูกไหมฮะ ชัดเจน ปรับตำแหน่งเป็นอะไร ชัดเจนเช่นเดียวกันว่าปรับได้ไหม ไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการไหมนะครับ นี่คือเป้าหมายที่อยากให้ทุกคนทำ แล้วก็ลอง coaching กับ upline Ruby Up ของตัวเองดูนะครับสำหรับคนใหม่ๆเนาะ เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาเราตั้งเป้ามันไม่สัมพันธ์กันไง อย่างเช่นไอ้ส่วนที่ยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะมันคือจะตั้งกี่คะแนนแล้วได้ค่าคอมเท่าไหร่เป็นตำแหน่งอะไรอันเนี้ยคนใหม่ๆอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ ตรงนี้อาจจะตั้งได้ไม่สัมพันธ์กันเนาะ พอถ้ามันไม่สัมพันธ์กันมันคือเป็นจริงไม่ได้ attainable ไม่ได้นั่นเองนะครับ เราก็ลองปรึกษา upline Ruby Up ของเราดูเนาะว่า ตั้งแบบเนี้ยอยากได้ค่าคอมเท่านี้ทำ จี วี แค่นี้มันพอไหมอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย สมมติวันนี้บอกว่าอยากได้ค่าคอมแสนหนึ่ง อยากได้ค่าคอมแสนหนึ่งนะครับ แต่ทำ จี วี อ่าแล้วเรายังไม่มีเรายังเป็นแค่ บี อาร์ คนเดียวเนาะเป็น บี อาร์ ไม่มีทีมงานเลย อยากได้ค่าคอมแสนหนึ่งเดือนนี้ แต่ตั้งเป้า จี วี ห้าพัน คะแนน อย่างเงี้ยไม่มีทางได้แสนอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะว่าสิ่งที่มันจะต้องสัมพันธ์กัน attainable ได้หรือเปล่านะครับ ก็ปรึกษาการตั้งเป้าหมายตัวเลขพวกนี้กับ Upline Ruby Up ของเราดูนะครับ เขาจะช่วยดูให้เราได้ว่ามันสัมพันธ์สอดคล้องและเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอ่ะสรุปนะครับ เทคนิค ทู อาร์ พี จี ที่ควรจะต้องทำในทุกๆเดือนเนาะมีอะไรบ้างนะครับ R ตัวแรกก็คือบันทึกผลงานของตัวเองในเดือนที่ผ่านมา บันทึกลูกค้าบันทึกผลงานการทำงานของตัวเองครับรีวิวประเมินการทำงานของเราเนาะ ดูโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้อีกอีกชั่วโมงหนึ่งมั้งก็เดี๋ยวโปรโมชั่นก็จะออกแหละนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับ ตั้งเป้าหมายในเดือนใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในทุกๆเดือนทุกๆต้นเดือนเลยนะครับ แล้วผมว่ามัน work มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นให้กับทุกๆคนได้ นะครับ